ลงไหนลงไหนลงนี้ลงนี้นี่นี่ไป
Maybe we land here. Or maybe we don't. I'm fine with whatever.
Hell yeah!
มี
ไหนว่าของดีอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าข้างล่างของดีเหรอวะเขาโกหกวะเนี่ย
เขาไม่ได้โกหก
ไหนว่าของเด็ดอ่ะไม่มีเลยอ่ะโอ้โห
โกหกน้ำตาตกนรก
ข้างบนมีคนข้างบนมีคน เหรอ
Yeah, now we're talking. Let's do this.
ทำไมคุณไม่ฟาร์มคนละที่ล่ะครับ
ก็ฝ่ามาแล้วผมมาจากตรงนู้นไง ยังไง
ไปแล้วเว้ย ไต่ตึก โหยิงกันยับเลย
อยู่ตรง
ยังไงข้างใน
Mira, someone's out there.
แค่ข้างใน
They're far.
เอาเลยป่ะล่ะ
เอาเลย
เอาให้มันรู้ดิ
ว่าเราของจริงแค่ไหน
Grenade out! Fire in the hole!
เอาระเบิดไปก่อนเลยแล้วกัน
Sending out another me.
เฮ้ยมาสแกนเรา
Damn it. Shot fired, and they're hitting me.
เกาะม่วงเกาะม่วง
ขวาตัวหนึ่ง
ขวาน็อกขวาน็อก
อ๋อ
Reloading.
ชนะกู
ไม่ติด
สวย
Okay, whoa, they just died. I guess that was the last one.
เออ
Hells yeah, half the squads are toast.
Reloading. Using a Phoenix kit.
อุ้ยของ เด็ด
Extended light mag here. Level 4.
ของเด็ด ในบ้านนั้นตามมาเลยพ่อหนุ่มทั้งหลาย
Haha! Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
วัยรุ่นกกอกลุย
กูเลยยังเชื่อเลย
เฮ้ยไม่ทันนะ
Fox 3, firing missiles.
Bam to the bam.
น็อกน็อก
Running out of ideas.
เพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย
ตอนไหน
เฮ้ย
มันโยนอันติมา
No clock.
บังกะ ลอ
Charging up my shields.
ไปเลยออกเลยออกเลยออก
นะกู
Down that one.
เฮ้ยกูปั๊ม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 เกาะ
อีกตัวหนึงอยู่ไหนวะ
Recharging shield.
กูปั๊มเกาะ
Taking them out with a decoy.
เฮ้ย อยู่ไหนอะบนหัว
ข้างหลัง หัวไหน
บนหัวแล้วเนี่ย
ไม่
ใช่ปะ
ไม่ใช่นั่นอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยเสียงมันสไลด์อยู่อ่ะ
อุ้ย
มันจะแอบเก็บศพเพื่อนมันนะเนี่ย
เฮ้ย
โบเซก จาก
We got another squad attacking us.
อุ้ยโอ้โห
นี่อยู่นี่
They were small. Shots fired and they hit me.
อุ้ยเหี้ย โดนอะไรเนี่ย
Reloading. Giving my shields a recharge.
อุ้ย กี่ตัวน่ะคนละ
คุณลตี้ป่ะพี่
ที่เดียวกับคนละที่หรอ
Just gotta patch myself up.
ผมว่า
Hang on.
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เสียง
กลับดีกว่า ยังมาไม่เสร็จเลย
อุ้ยอุ้ย
Sending out my decoy.
เขาขับรถจะมายัดเราอย่างนั้นเหรอวะ
ไหนวะ มันเข้าทางนู้น
ไปละ
เฮ้ยไปบินเถอะ วงมาแล้ว
บิน ตรงไหนดีเนี่ย
กดตรงไหนก็ได้อันเตียกดเลย
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
มันมีที่มันบังอะดิ
ไม่บะเอาเหรอ
ไว้ผมบินไม่ได้เนี่ยใช่ใช่มันบังผม
Alert 5, Valkyrie on station, we are go for burn.
เนี่ยได้ละ
เอาเหี้ย ไป
Burn is a go.
มันไปไหนแล้ววะพวกรถอ่ะ
Make sure seat backs, tray tables, and automatic weapons are in their full upright positions.
น่าจะขับเข้าไปแล้วว่ะ เราออกขวาไว้เราออกขวาไว้ อยู่บนหิน
ไอ้สัตว์ติด
มันเลยปะเนี่ย
เหี้ยติด
โอ้ไม่ได้ไปละ
โอ้ยเหี้ยไหล
ก็เลย
กูถามจริง
<laughs>
เออ
แล้วก็หมอ
เจเจสวัสดีครับ <laughs> ผมไม่ได้อ่านแชทเลย <laughs> มัวแต่เล่น
จะถึงจุดที่มีสงครามแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เลยเหรอ
โมซ้อหลังมันอยู่
Bam goes the boozle.
ยัดระเบิดยัดระเบิด
เราต้องลงแล้วนะก๊อฟตรงนี้ไม่ได้
Getting shot at.
ออก
โดน
โอ้ผม
Enemy down.
โหผมกระโดดไปกลางสมรภูมิเลยอย่างนั้นเหรอวะ
ตรงนู้น
โดนอีกก๊อฟข้างบนนี้
จะน็อกอุ้ยกรอบม่วง
เฮ้ยแม่
Get out there and bamboozle. Give him my shield to recharge.
โอ้ my god
Arcstar out.
ก๊อฟขับออกมาก๊อฟ
แป๊บนึงนะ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 
กูเอ้ยตีนี้แตก
ผมต้องเติมยาผมต้องเติมยา
แตกยัง
แตกตีนี้แตกแล้ว
แป๊บนึงไม่ได้ ผมต้องสับก่อนผมต้องสับก่อน
กูไม่ได้จะบวกกูหนีอยู่กูเข้าพยายามเข้าอยู่ รูอะไรเนี่ยกูอยู่รูไหนไม่รู้
ออกทางนี้ออกทางนี้ก็ได้เรือ
กูไปด้วย กูไปด้วยก๊อฟ
โอ้เหี้ยคน
นี่เสียงนี่คืออะไรอ่ะก๊อฟ
กูขอร้องเลยนะ
One sec, healing up.
ตอนวิ่งอ่ะ
อืม
เจ๊ก
You're gonna have to move in
ไอ้บอสออกทางไหนน่ะ
ไป
เดี๋ยวผมออกทางเดียวพี่แป๊บนึง
Just a sec.
เฮ้ยมีคน
ใช่มันมีคนไง
Now get
ก็มีนะ
Reloading.
อ่า
เอาแม่งดิ
Enemy down.
อยู่ไหนละโดดไปแล้วเหรอ
มันน็อกมันน็อกมันน็อกนี่มันน็อกนี่
Contact here. Reloading.
เฮ้ยซ้าย
เฮ้ย
You got bamboozled.
กูโดนเฮ้ย
1 second.
ขอมึงถอยไปแอบก่อนได้ป่ะ
กูโดนอะไรนะ ไอ้เหี้ยกูกระโดดแล้วกูโดนยิงเฉย
Just relax. I got everything under control.
Taking fire.
กูชุบนะกูชุบนะกูชุบ นะดูไว้นะ
I got everything under control.
ผมไม่ไหววะ
Can use some help here.
You got bamboozled. Bamboozles for the foozles. Yeah, that's you got shot at. You got bamboozled. You got bamboozled. You got bamboozled.
ตายหมดก๊อฟ
Like a phoenix, this bird's not done yet.
You got bamboozled. Look at you. Using a Phoenix kit.
โอ้ย
Using my Phoenix kit.
เฮ้ย
โหดกัน เกิน
Kill leader killed?
ลูกหมด ว่ะ
More like kill it. Got,
แป๊บนึงนะ
you know, I got nothing.
มันยิงกันมั่ว
Good work there, buddy.
เว้ยมัน ไม่รู้ว่ากูตัวไหนไอ้เหี้ย
เอายาปะ
ไอ้เหี้ยไม่มีลูกส้มลูกส้มจะหมด
กูวิ่งอยู่ดีๆไปเจอไอ้เหี้ย jump pad ของใครไม่รู้โอ้โห
Air raid.
อุ้ยบังกะลอ
เฮ้ย
นี่บังกะลอ
ไปเร็ว
Hey now,
กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงน้ำตกเห็นปะ
Giving my shields a recharge.
กูปั๊มเกาะก่อน
Ring's close and we've still got a minute.
เอ้าปิดประตูทับมันก็หายเหรอ
This dude's not with us.
What the fuck?
เฮ้ยกูหาลูกปืนก่อนได้ป่ะลูกปืนกูจะหมด
เออกูงงตัวพี่เอกว่ะร่างปลอมร่างเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
30 seconds.
กูเอาร่างปลอมออกมาช่วยไง
อยู่บนหัวเหรอ ตีสควอต เอาแต้มไปครับดิ
กูได้แล้วกูได้ลูกมาแล้ว ครับอีก
กูควรจะคราฟอะไรวะ
10 seconds. The ring is basically knocking on the door.
กูหมดแล้ววะ
ฟิวแบตอะไรพวกนั้นไม่ก็เหล็ก อยู่ไหนวะบนหัว
เออ
น่าจะบนหัวเรา วงบีบว่ะ
Wake up, ring's moving.
เฮ้ยเราต้องไปนะ
That thing hurts.
มาปะ
ไปแล้วอ่ะ
ออกทางไหนวะเนี่ย
นี่
Feel like I should stay here and defend this area. Alert 5, ready to scorch for burn.
มีที่การนั้นปะ
ไป
เหี้ย
เดี๋ยวผมพาบินเลย เหี้ยแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
รอด
She got bamboozled.
กูโดดมาแล้ว
One shield.
เหี้ยเอ้ย ตายว่ะแม่เย็ด
Recharging shield.
โอ้โห แล้วแม่งดักยิงกันตรงนั้น
นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ออกมาได้ไหมออกมาได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
Reloading.
แต่ น็อกไปสองแล้วพี่น็อกไปสองแล้ว
Down to enemy.
กูไม่มีเลยกูไม่มีเลือดเลือดกูน้อย
นั่นน่ะเหลือคนเดียวเราเหลือคนท้ายแล้วเหลือคนท้ายแล้ว สวยสวยสวยพี่มาชุบผมได้ปะผมอยู่ใน
เลือดกูน้อยจัด
หมดอะดิหมดอะดิ
เดี๋ยวผมมีทิว ผมมีทิวผมมีทิวชุบผมชุบผมผมมีทิว
Get ready. We only have one squad left.
เออ
ลุกได้ป่ะ
Just gotta patch myself up.
ชุบได้ชุบอยู่ชุบไวอยู่ เก็บของมันมาตั้งใหม่ มันมีที่โหนอยู่ตรงนั้นนะ
One sec, healing up.
ต้องไปแล้วนะ
เขามีฮีทิวมาเป็น
ไป ที่โหนไหนวะ ที่โหนอยู่ไหนก๊อฟ
นู่นไง
อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยสองสควอตไอสัตว์อีกที่หนึ่งรออยู่เราอยู่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห ของจริง
เราจะแชมป์อย่างนั้นเหรอ
เราจะไปยังไงวะเนี่ย
กระโดด กระโดดเข้าไปมันก็รอสอยแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> จริง มันรู้ว่าถ้าเราโดดมา เนี่ย
หาบ้านเข้าก่อนหาบ้านเข้าก่อนดิมึงไปไกล
เครื่องบินเครื่องบิน
Faking him out with a decoy.
กูเข้านี่กูเข้านี่
Hold up.
Let's check out over there.
Healing.
ผมยาก่อน
Just gotta patch myself up.
โอ้โหวงถัดไปจะบีบแล้วพี่40
Hang on.
อ่ะ
Ring's close.
ก็นี่ไงเราปั๊มยาเราไปได้พอดีอ่ะ
45 seconds.
มีนี่มันมีบินมั้ยล่ะ
มี
เรากลางวงเลยนะเว้ย
เดี๋ยวกูดูอยู่กูดูอยู่
Bam! Bam.
ข้างหลังเราเปล่า วะเหมือนเสียงอะไรอ่ะ
Guess I'm running out of ideas.
เอ๊ะเสียง airdrop หรือว่าเสียงอะไรอ่ะ
เสียงไอ้ดรอปพี่
เสียงวงบีบ
กูดูก่อนกูดูให้
อ๋อวงสุดท้ายก็บีบอยู่แล้ว
ก็บีบมาหาเราสู้ต้อง
Send in a decoy.
ยิงกันข้างในนี่แหละ
Wait, how do I know I'm not the decoy?
ใช
We aren't all in the ring.
่
That's what the map's for.
ผมมอง มันมีกี่คนวะประเด็นอะถ้ามีคนสองคนอะไม่เป็นไร
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ นี่
How about this way? Yeah, getting
กี่คน
แม่ลูกตะไนตะไนตะไนตะ
shot at.
เคลเบอร์
ไนยิงกูเกือบตาย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เคเบอร์
ถอยมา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 
ได้ มันเห็นเราก่อนเรารอมาเข้ามาถ้ามันซาในอ่ะ
เดินรอไม่ข้างในแหละ
ใช่
One sec, healing up.
เจอตอนเราบอก
Under fire.
อืม
Arcstar out.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Bamboozles for the foolsles.
ก่อแดงจะแตกก่อแดงจะแตก
It works, it rhymes. You got bamboozled.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Taking fire.
Bam! There goes a boozle. Something like that.
มันออกมาซ้ายซ้ายมันมาซ้ายโอ้ยเหี้ย
อุ๊ย
You got bamboozled.
อะไรวะน่ะ
ไปสแกนกู
A decoy escape deployed. You got bamboozled. Look at you.
ขอบม่วงตรงหนูจะแตก
Taking fire.
Giving my shield to recharge.
Hold up.
เฮ้ยมันมาดันขวานะ
ทางซ้าย
Reloading.
อุ้ยเข้าเนื้อเข้าเนื้อแล้วตรงนั้นน่ะโอคิลี่อะ
นี่ไง
น็อกน็อกน็อกพี่น็อกน็อก น็อก
Splash one, bogey down.
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ยี่นี่เจ็บเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บแล้ว
ก่อแตกก่อม่วงตรงเนี้ย
น็อก
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ว่ามันมีเกิดปะวะ
อุ้ย อันไหนเหรอพี่อุ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่บนพี่ตัวนี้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 สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วตรงนี้
เฮ้ยสุดท้ายหันมา
สุดท้ายพี่ไปลุมเลยก็ได้โอ้โห่
อุ้ยยัดแม
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวสอง
ตัวก็เล่นกับมันเลยมัน snipe มัน snipe
ตัวเลยตัวโดน
มันจะ snipe ยิงมึงมา snipe ยิงกูนัดเดียวเลยจัด มา snipe เองมึง สวย ขอไปหลังกูก็
สวยพี่
สวย
เอ้าแล้วกูขึ้นมายิงได้ไงวะน่ะ
ไอ้
เอา
ไอ้เหี้ยแม่
มันไอ้นี่ไง
ไม่เอา snipe ยิงกูนัดเดียวเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์โดนอะไรยิงคนละนัด
ล่วงเลย
เหี้ย
You are the Apex Champions.
แชมป์เฉยเลย มันโคตรมันเลยเกมเนี้ย ไอ้พวกเหี้ยนี่มันใจร้อนทุกคนมันดันเข้ามาจะเอาเราไง โอ้ย มันว่ะ ผมมาตี้ damage น้อยจัด